Daddy เร็ว Daddy อยู่ไหน วู้ไปคนแล้วไปคนไปคนไปคนไปหา Daddy แล้วหา Daddy เอานี่ไปหานก นกนก เด็กวิ่งจับนกที่มิลาน
นกเหรอนกโอ้โหนี่โอ้ยวิ่งเล่นใหญ่เลย
นก บีน่าพูดนกสิ นก นกพูดไงลูก นก ไหนพูดนกสิ นก อู้ นกลูกนกอู้หนาวหนาวหนาว
โอ้หนาวหนาวหนาว
นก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  คนนี้กลัวด้วยอยากเล่นด้วยแต่น้องบุ๊กไม่กลัว
เย้นกไหนนกไหน
นี่ ไหนว้าวทำไงลูก ว้าวทำไงว้าว ว้าว โอ้โหไม่มีหยุด